อ่ะแล้วสวัสดีทุกคนด้วยผมวันนี้อยู่ในเกมที่ว่าโชว์โชว์บอกโชว์บอก <laughs> วันนี้อยู่ในเกมที่มีจอห์น Roblox อีกรอบนึงนะครับผมก็วันนี้จะมาเออมาเล่นลิ้นกันใน Roblox นะครับ <laughs> เล่นลิ้นอะไรทุกคนออกมาทุกคนออกมาดิ
เย้ เย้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 สนุกจังเลย
เอ
มึงไม่ทันเล่นเลยสัตว์มึงบอกสนุก
เอ้ยรีบไงแนวรีบสนุกอะรีบเล่นรีบสนุก
เกมดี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 
เอ้ยเกมดีก็วันนี้ก็มีเออมีผมมีไอฟิกแล้วก็สกีแล้วก็พี่โฟของเรานะครับผมเคปมาเราจะไปยังไงดีวะเขาบอกให้เก็บฟัน
น้อยไปเลย
ให้เก็บฟันทั้งหมดสิบสี่ซี่
ฟันเหรอ
เดินเลย
เฮ้ยกูเจอ
แบบ
โอ้
กุญแจ โอ
ยมึงเห็นเลียมั้ยนะมึงเห็น้เลียมั้ยนะ ฟิกฟิกมึงโดนเลียนะฟิกมึงโดนเลีย
โว้ย เฮ้ย
เออ
ไอ้ไอ้ฟิกโดนเลียไอ้ฟิกรออยู่ไอ้ฟิกรออยู่ไอ้กูจะกุญแจกู
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันจะเรียกกู
เฮ้ย
ไอ้กูเก็บกุญแจกูเก็บกุญแจแล้ว
มันจะเรียกกู มันเรียกกู
หมอบหมอบหมอบ ลูกพี่มึงอะอยู่เนี่ย The Lock เฮ้ยเฮ้ยหลัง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 แอบตรงนี้เฮ้ยเหี้ยสกีมันอยู่ตรงนี้
เอ้ย ลิ้น อุ้ย
มึงแอบตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเฮ้ยเลขสี่อาจจะอาจจะเหมือนแบบที่แล้วนะที่กูเจอไง
แอบอยู่เหมือนกัน <chuckles> อันนี้อะไรอ่ะโอ้เลขสี่ เฮ้ยนี่ไงฟัน
ต้องจำว่าเลขสี่เลขสี่เป็นสีเขียวไว้ให้มึงพวกมึงจำไว้อะว่า
เฮ้ยอะไรฟัน
อันนี้กุญแจ
เฮ้ยตรงนี้กุญแจแดง เอ่อเพื่อนเพื่อนเพื่อนทางตันเพื่อนเอ้า
โอ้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 
โอ
เอ้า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 โดนเลียเราจะโดนเลียกันหมด
้ เฮ้ยจุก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 
อู้อู้อู้สกีรอแล้วไปแล้วไปแล้วไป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 โอ้ยน้ำน้ำน้ำแตกใส่หน้าโอ้ย
รอด้วย ด้วย
แอบแอบแอบ
ไม่เข้าไม่เข้าด้วย อุ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยประตูสีม่วงคืออะไรอ่ะมาดูดิ
มาทางนี้ไหม
อะไรคือประตูสีม่วง
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยมีเลขด้วยเนี่ยตรงนี้
ใช่เลขสี่เลขสี่สีเขียวเว้ยเลขสี่สีเขียว
โอ้โห
เขียววะทำไมกูเห็นเป็นสีเหลือง
นี่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นให้สีเขียวไง
เห็นตรงนี้ไม่มีอะไร
อ่า ไม่มีอะไรเลย
อ๋อเลขหนึ่งเลขหนึ่งก็สีเขียว
มียีราฟ
เฮ้ยเลขหนึ่งสีเขียวนะเลขหนึ่งสีเขียว
ใช่หนึ่ง
โอเคโอเค
นี่หนึ่งสีเขียว
สีสีอะไร
สี่สีเขียวสี่สีเขียวอุ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ยมีฟันมันชี้มาตรงนี้ เออ
ต้องเปิดไฟก่อนเปล่า
กดคลิกเหรออ๋อคลิกให้โดนสีเขียวปึ๊บ
โอ้ยเหมือนปั่นไฟ
อุ้ย
โอ้ยเลขสอง
เสร็จปะเฮ้ยได้แล้ว
สองก็สีเขียวนะเลขสอง
สองสกี สอง
เฮ้ยทำไมมันยากจังอ่ะ
นี่กูได้แล้วเออฟิกระวังนะลิ้นมันมาแล้วนะฟิกระวังนะ
อะไรจ้า อยู่แล้วจ้าใครอยู่ก็อยู่จ้า
พวกกู พวกกูพวกกูผ่านนะพวกกูผ่านแล้วนะ
เออนึกไม่ได้เก็บก่อนเก็บก่อนได้ละได้ละได้ละโอเคเก็บเขี้ยว
อะไรอะไรก็สีเขียวนะอะไรสีเขียวนะ
สามสีฟ้าสามสีฟ้าสามสีฟ้า
สามสามสีฟ้าสามสีฟ้า
สีฟ้า แปลว่าที่เหลือสีเขียวหมด
ไม่ใช่
มันมีกี่ตัวเลขอะ
ไม่ได้อ่ะ
สองสองสีอะไรอะเลขสองอะมีใครจำได้ปะ
เลขสองเลขสองเขียวเลขสองเขียว
นี่ก็เขียว
เอาเอาเขียวหมดเลย
แบบมันมีเมื่อกี้โซกีมันบอกมันมีเลขสิบด้วยเมื่อกี้
มันมีแค่นี้นะ ฮะมีเลขสิบด้วย
อืมไม่อะไม่ได้บอกอะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บอก
ฮะ เอาเอามืน
ไม่ใช่เหรอ
ผิดบอกผิด
อ่าอ่าอ่ามันมามันมามันมาโอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
เอ้ย
โอ้ยโดนลงลิ้นนะระวังนะแง่
มุดรู
โอ้ยโอ้ย
อะละมุดรูเดียวกัน
เยอะ
ไอ้เหี้ยไอ้ฟิกโดนเลียไปแล้ว
โอ้ย ไม่นะ
เอ้ย
โอ้ยแอบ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 โอ้ยโอ้ยฟิกโดนเลียแล้วต้องเก็บฟัน
มีคนโดนเลี้ยงไป
ไอ้เหี้ยหัว
ใหม่ปะถ้าถ้าตายอ่ะเก็บฟันใหม่ปะ
หัวโล้นเลย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเหมือนเดิม
อ๋อมัน save โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมว้าย
เชี่ยเลียซะหัวกูโล้นเลย
โดนเลียที่ที่หัวโล้นเลย
หัวโล้นเลยใช่มันแยกแบบเป็นสี
มีแสดงว่ามี มีน้ำเงินม่วงแล้วก็เขียวใช่ไหม
ใช่
โอ้ แล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้อ่ะโอ้ย
ไปละ
สกี้มันมันยังอยู่นะ
โอ้ยมีดวงตาด้วยพี่ดูดิเดินมองตามเราด้วย
เอ้ยมีลูกตา
เย้ยมันมาตามนี่แล้ว
โอเคโอเคโอเคพวกกูกูจะได้ออกจากรู
อ้าว
มันมองหน้ากู
ไอ้เหี้ยมันไล่กู เฮ้ยกูมีกูกูเจอน้ำเงินกูเจอกุญแจน้ำเงินว่ะทุกคน
อ้าว ไอ้คิด
ต้องเอาไปเปิดห้อง
อะไร อะไร
กูหลุด
อ้าว
ฮะ
อ้าว
อ้าวโดนเอ้ยเอาโดนเลียจนหลุด
อ้าว เราเรียนจะหลุดเลย
เฮ้ย อยู่ดีก็เด้งเลย
ไอ้กุญแจสีน้ำเงินนะกุญแจสีน้ำเงินมึงต้องออกมาจาก
เฮ้ย
safe zone ด้านขวามืออ่ะแต่จะเก็บกุญแจสีน้ำเงินมาด้วย
โอ้โหรู้แล้วอยู่ที่ไหนโอ้
เนี่ยฟิกฟิกมึงไปเก็บมึงไปเก็บกุญแจข้างหน้ามึงเว้ยตรงเนี้ย
เฮ้ยมัน save ให้กูด้วยมันเนี่ยกูเก็บไปสามอันกูออกเข้าใหม่ยังอยู่
โอ้ยเอาว่ะเจ๋งเจ๋งเนี่ยกุญแจกุญแจน้ำเงินอยู่เนี่ยเก็บเก็บ
เอ้ยเอ้ย เอ้
อ่ะ
กุญแจน้ำเงิน
ยทุกคน
เฮ้ยมันมาแล้ว
โอ้ย safe zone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  อยู่นี่
โย่ไปเลยไอ้ลิ้นโง่
นี่เนี่ยกุญแจน้ำเงิน
ใช่อยู่นี่อยู่
มัน
มาใช้มา
นี่อยู่นี่
มันบอก
เปิดตรงนี้ก่อน
มันอยู่มันอยู่ในห้อง
มันมันบอก screwdriver อ่ะ
น่ะมันอยู่ในห้องเงิน
โอ้ยกูอ้าวกู warp เข้ามาแล้วในห้องน้ำเงินเนี่ย
โอ้วับเข้ามา
เฮ้ย Made in Heaven
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยนี่ไง
โอ้โคตรง่ายอ่ะ very easy โอ้ยตายเลย
crowbar crowbar เอา เอ้ยไอคนที่พูดว่าง่ายมันอยู่ไหนวะ
กูพูดปุ๊บกูตายเลยเฮีย
กุญแจชมพูต้องไปเปิดไหนอ่ะ
เฮ้ยมันไล่มันไล่อยู่ข้างหลังไอ้เฮีย
เฮ้ยกูกูไปโซนเขียวแล้วโซนโซนเขียวกูอยู่กับไอ้ฟิกนะพวกมึงอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
ผมอยู่ตรงโซนโซนม่วงเมื่อกี้
แยกกันอยู่อ่ะ
แสดงว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งเว้ยเฮ้ยจะมีโซนแดงด้วยไอ้เหี้ยมีโซนแดงด้วยว่ะเฮ้ยรอบนี้เขาอัปเดตมาหลายโซนเกินว้า
เฮ้ย
เอาโอเคมันไม่มาไม่มา
อะไร
มันไม่มาไม่มากูรู้ว่ามันมาเว้ยเฮ้ยเจอฟันเจอฟัน
ไอ้เลขหนึ่งกูสีแดงเอาไม่เหมือนกันนะดิอ้าว
อ้าวอ้าวไม่เหมือนกัน
เอาต้องมาเดินหาเอง
โอ้อ๋อตรงนี้เป็นปลดล็อกฟันเหรออ๋อให้ครบสิบสี่อันก็จะเปิดประตูนี้ได้
เฮ้ยปลดล็อกคออินเทลคอ
โอ้ เอ้ยเย้ย
อินอินเซนคออินเซอร์คอ
อินเสิร์ตอินเสิร์ตดิอินเทลอะไรวะ
อินเสิร์ต ไอ้ฟิกลูกพี่มันกับหัวโล้นเนี่ย
โอ้ยลูกพี่กูโรบอกแมน
ไม่ใช่ตรงนี้ The Lock เนี่ย The Lock เนี่ย
อ้าวเอาไม่ใช่เหรอเอากูมองกูมองรูปตรงนี้อยู่โรบอกแมนหนึ่งแดง
เมื่อกี้
หนึ่งพอกูหนึ่งเขียวอะดิเฮ้ยกูเจอสกิดว้ายสกิดพาตีมาหายเหี้ย
โอ้ ย
เฮ้ยวิ่ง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 แล้วก็วิ่งอืมแอบแอบ
โอ้ย โอ้ยมันเรียกกู มันไล่เรียกกู
โดนเปล่า
โอเครอด
โอเครอด
ไม่โดนไม่โดน
โอเคพวกกูวิ่งกันต่อละ เอาเจอไอโฟว่ะ
อ้าว
เอาห้องม่วงอยู่พี่
อ้าวเรากันอยู่สามคน
ห้องม่วงอยู่ไหนอะ
ม่วงน่าจะไปอีกฝั่งหนึ่งไว้ตรงนี้เฮ้ยตรงนั้นกูเจออะไรขาวๆด้วยไกลๆ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลิ้นไม่ใช่ลิ้นเฮ้ยเชี่ยของกูเลขสามสีแดงว่ะ
นี่ไง
โอ้ยลิ้นดักนะ
เฮ้ยกูเปิดประตูเปิดประตูเจอกุญแจสีม่วงแล้วก็เจอฟันแล้ว
อ๋อไม่ไม่ผมหาประตูสีม่วงอยู่
ว้า
อ่าโฟกลับมาที่ safe ก่อนสิ
ประตูสีม่วงเหรองั้นงั้นกลับไปที่ safe กันไปนี่กูพวกกูมีกุญแจม่วงนะฟิกมือยังเออแป๊บนึง
เฮ้ย
เย้ย
แป๊บนึงมันมันโว้ย
โอ้ย
โอ้ยมันเรียกกูมันเรียกกูเฮ้ย
โอ้ยไม่มีกูอยู่
ชอบ
มันมันกำลังจะแยงพวกเราแล้วกูมีกุญแจม่วงต้องไปเก็บเว้ยต้องไปเอา crowbar ไปงัด ไม้ก่อนถึงมึงจะได้มาเว้ย
ก็คือกูตายหาครูบาหายไปแล้ว
เอาเชิด นี่อะไรเนี่ยได้ไขควง เอาไขควงไปทำอะไรคลิปนี้ไม่เห็นกูตายแน่นอนอ่ะ พอดีพาเพื่อนมารับตีนแทน
อ้าว
พอดีพอดีเพื่อนผิวอะดิพอดีแบบไม่โดนอยู่แล้วอะดิ
เฮ้ยเพื่อนบิว ใจฟิกมันโดนเลียมาแล้วนะข้างหน้าอันตรายนะมันไปนู่นละมึงกดกูกดเข้ามาละ
ไขมาแล้วมีกุญแจเดียว
นี่ได้ฟันแล้วเฮ้ยใครเอาคนสุดท้ายเป็นหมาใครเอาคนสุดท้ายเป็นหมา
<chuckles>
เอ้ามีคนตายไปไงเนี่ย
เออกดผิดกดผิด
เออ กูโดนเลีย ห้องห้องห้องเลยนะฟิก
ลูกดราก้อนบอลน่ะคืออะไร
เอ้ย
เฮ้ย
อะ
ดูดราก้อนบอลระวังเออ
ลูกกลมเหลืองๆอะ <chuckles>
ดราก้อนบอลนะเออพลังขึ้นเต่ามั้ง
โอ้ยไหนอะพันงัดตรงไหนหาไม่เจอ
ไหนมึงอยู่ไหนอะมึงอยู่ไหน
กูอยู่ไอ้ตรงที่มันมีลูกตาเยอะๆอะ
เออมึงมาตรง safe zone ได้ไหมอ่าโคบาเหรอนู่นนู่น
อยู่ไหนอะ
ใช่ใช่
กำแพงไม้ทางนี้ตามมาแถวเนี้ยนี่นี่นี่ตรงนี้เนี่ยที่เป็นกำแพงไม้เนี่ย
กูมัวแต่โดนเลียมันไล่กูอย่างเดียวเลย
<laughs> มันชอบเลียไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฟอฟอมันจะเลียกู มันก็มันจะเลียกูว้ายไปเอาเฮล โอ้ยมันไล่กูอุ้ย แอบลงไปเลยกูรอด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 
เฮ้ย
คนอยู่ไหน
มันกำลังเลียกูลิงกำลังเลียกู
บ่อเลย
เฮ้ยกูเจอแล้ว
เอาตายคนไหนแล้ว
เฮีย
<chuckles>
เลขสี่สีเขียวโอ้ยเก็บฟันก่อน
แล้วไอ้ตรงสีแดงมันมีอะไรให้เก็บปะดราก้อนบอลเหรอ
นั่นเลขสี่สีเขียวเหรอเออเลขสีสีเขียวอืมเข้ามาแล้วโอ้โหสีแดงแม่งแสบตาชิบหายเลยเก็บคอ
หนึ่งแดง
อะไรคือคอวะ
เฮ้ย มิซุกิหนีได้แล้วหนึ่งครั้งไอ้เฮีย
นี่นี่ทุกคนฉันกลับมาช่วยแล้วกลับมาช่วยแล้ว <chuckles>
เชียร์สกี้ตึงจังอะ เชียร์สกี้ ชิบหายแล้วกูไม่อยากเป็นหมากูไม่อยากเป็นหมา
เฮ้ยทำไมกูตายตลอดเลยวะไอ้
สองแดงหนึ่งแดง
มันมันน่ากินหรือเปล่าตัวมึงอะ
เด้ง
เกมหลุดอีกแล้วพี่คิดเกมหลุดอีกพี่เกมหลุดแล้ว
เอ้ย เชียร์ฟิกเป็นหมา
พี่
ไม่
กูต้องชนะ
มันไม่อยากให้กูเล่นขนาดนั้นเลย
กูกูไม่อยากกูไม่อยากเป็นหมา
ประเทศไทยต้องชนะครับ
ชนะกับใครอะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ชนะใคร
ประเทศไทยต้อง
เจอกันนะ
เชีย
ชนะครับ
ครับผมผมไป
เหลือเหลือแค่กูกับมึงเชียนี่เลยเก็บตรงนี้
โซนแดงมันอยู่ตรงไหนนะโซนแดงโซนแดง
เฮ้ยทำไมกูโดดปลากลัวกูกากมากเลยเฮีย
เอ้ย กู กูเก็บอืมสิบสามสิบสี่กูครบแล้วเว้ยกูครบแล้วเว้ย
เฮ้ย เอ้ยไม่เล่นละออกไป
ไอ้เชี่ย
เอ้ยออกเกมเลย
ไอ้ไอ้ฟิกมันหนีมันอยากเป็นหมาไอ้ฟิกมันอยากเป็นหมา
สวัสดีครับ
เออ
เอ้ย
เฮ้ย
ครับ
จบละ
โอ้ประตูสีส้มมันคืออะไร
เออ
กูเข้าไปข้างใน ไม่มีอะไรเลยเอ้าก็ครบแล้วนี่ฟันกูก็ครบแล้วอ๋อ อ้าว
เอาลูกดราก้อนบอลไปใส่อ่ะ
เออไม่ใช่สรุปคือเกมมันบั๊กเว้ยกูจะออกเข้าใหม่เมื่อกี้ตอนนี้กูเข้า
อ้าว
cutscene แล้วกูกำลังวิ่งด้วยความเร็ว วิ่งวิ่งหนีอะไรสักอย่าง
โอ้วิ่งหนีวิ่งหนี
ยู เอ็กซ์ เอ้าไอ้เชี่ยกูออกมาได้แล้ว เชี่ยกูกลายเป็นหมา <laughs> เฮ้ยไม่ไอฟิกไอฟิกต่างหากล่ะ
เฮ้ยกูไม่ได้เป็นกูไม่นับเพราะกูออกใกล้
โอเคครับก็
เอาเป็นว่า
อืมไปตัดตัดจบพอแล้วไปนอนไปกินข้าวนอนกันดีกว่าโอเคครับหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเพื่อนๆกันดูกันได้ผมใครยังไม่กด
อืมไป
sub ก็กด sub ได้นะผมไม่ผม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 ไม่กัดแน่นอนผมไม่กัดกด sub เถอะครับเพื่อคนที่คุณรักอย่างเช่นผม ไปละ <laughs>